ทุกคนดูนี่สิว่าเราเจออะไร
ดีดีทรีการ์เด้น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราก็มาพบกับช่อง DDT แล้วนะคะ ช่องที่รวบรวมความรู้ดีๆไว้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้นะ เราก็มาเจอกับปัญหาเกิดขึ้นค่ะเพื่อนๆดูเซ อ๋อก็คือเราเจอ คนที่มาแอบกินฝักของเรานะคะ ก็คือน้องมดนั่นเองค่ะเพื่อนๆลองดูสิว่า นี่มันยกมาทั้งรังเลยเปล่าคะเนี่ย ดู เยอะมากๆเลยนะคะที่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ น่าจะเป็นแบบ 20-30 ตัวได้นะคะ เพื่อมา รุมที่ฝักยิมโนฝักนี้ค่ะ คือปกติอะเราอะเคยแต่แบบเห็นฝักอะมันโบไปนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวอะไรมากิน วันนี้นะคะเราก็เจอจังๆเลยค่ะเนี่ย ซึ่งก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราอะเคยเห็นมดมาตอมที่ฝักยิมโนเยอะๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราอะก็เคยโพสต์ถามไปด้วยนะว่าแบบมีเพื่อนๆคนไหนเคยเห็น ตัวที่มาขโมยฝักยิมโนบ้างไหม เพราะว่าเมื่อก่อนอะฝักยิมโนอะเราชอบหายเว้ย บางทีอะก็มี ฝักอยู่ที่ต้นนะคะ แต่ว่าเมล็ดข้างในอะหายไป ซึ่งมีเพื่อนๆอะมาตอบว่าหนึ่งในตัวการก็คือมด วันนี้เนี่ยพอเราเจอตัวการแล้วนะคะ เราก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ว่ามดอะเขาจะเอาเมล็ดยิมโนไปทำอะไร แต่ที่เราสังเกตนะคะ คือมดอะมันเข้าไปในนี้แบบเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่านางอะไม่ได้เอาเมล็ดออกมาจากฝักนะคะ เนี่ยเรายังไม่เจอเลยนะว่ามีตัวไหนที่แบกเมล็ดออกมา หรือเพื่อนๆเห็นไหมว่ามีตัวไหนที่นางแบกออกมาบ้าง ไหนลองดูสิ เนี่ยแล้วเราก็มาเจอฝักนี้นะคะ ที่นางร่วงอยู่ตรงเนี้ย มดก็ไม่เนี่ยเพื่อนๆดูดิ มดมันก็ไม่เอาเมล็ดไปนะ โอ้เห็นปะเนี่ยเมล็ดนะคะ มันยังฟู แห้งติดอยู่กับเปลือกครบถ้วนเลยปะ เพื่อนๆว่าไง <laughs> ก็มีเยอะอยู่นะเมล็ดที่อยู่ในฝักเนี้ยค่ะ หรือจริงๆแล้วว่ามดมันไม่ได้มากินเมล็ดแน่เลยอะ เพื่อนๆคิดงั้นไหม
แล้วหลังจากที่เราได้เฝ้าสังเกตนางอยู่นานมากแล้วนะคะเพื่อนๆ คือนางไม่แบกเมล็ดออกมาจริงๆนะ แต่ว่านางอะเหมือนจะเข้าไปกินน้ำที่อยู่ในฝักค่ะ ไอ้น้ำเหนียวๆอะที่เราต้องล้างออกเวลาที่เราล้างฝักอะค่ะ เราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยแต่เหมือนนางอะไปกินน้ำที่อยู่ในฝักอันเนี้ยซะมากกว่านะ ถ้ามดมากินน่ะแสดงว่ารสชาติของเมือกเมือกในฝักเนี้ยมันจะต้องหวานมากแน่ๆเลยนะคะ มีใครเคยชิมปะ <laughs> มันอาจจะรสชาติเหมือนแก้วมังกรหรือเปล่า เพื่อนๆคิดว่าไง มีใครเคยชิมไหม ทุกคนแล้วอยู่ดีๆเราก็ได้เจอกับหลักฐานสำคัญค่ะ นี่ๆๆทุกคนดูให้ดีๆนะ ทุกคนเห็นอะไรในนี้ไหม ลองหาดูซิ มันมีมดตัวหนึ่งนะคะเนี่ยเพื่อนๆที่มันเอาเมล็ดออกมาข้างนอกอะ เห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆเราเจอหลักฐานเด็ดแล้วนะ ว่าจริงๆอะมดอะนางก็สามารถที่จะแอบเอาเมล็ดเราอะออกไปจากฝักได้เหมือนกันนะคะ ดูดิ นี่ๆๆนางเดินจะกลับรังแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องไล่ต้อนนางก่อน เฮ้ย <laughs> ดูดิ เป็นตัวเดียวเลยนะคะ ที่นางอะแบกเมล็ดไปด้วย นี่ๆๆๆๆ เดี๋ยวตามไล่นางก่อนนะ นางเดินเร็วด้วยนะคะ อ้าว แต่ว่าเหมือนนางมาทิ้งเมล็ดไว้ตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยตรงยอดอะ เดี๋ยวเราจะคีบออกมานะคะ เนี่ย สุดท้ายนางไม่เอาเมล็ดไปด้วยแฮะ นี่นะนั่งทิ้งเอาไว้ค่ะ ปะโธ่ <laughs> ก็คือว่าจริงๆแล้วนะคะ นางอาจจะไม่ได้อยากเอาเมล็ดไปกินหรือเปล่า ความคิดของเรา เราเข้าใจถูกปะ ก็คือเหมือนเราเดาเอานะ ว่ามันอาจจะมีน้ำหวานนะไปติดอยู่ที่เมล็ด เนี่ยอย่างเมล็ดนี้นะคะ มันก็มีเหมือนแบบ <tsk> ขุยๆยุ่ยๆติดอยู่ที่เมล็ดนะคะ เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆอะ ดังนั้นเราก็เลยคิดว่ามดอะอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าเมล็ดเนี้ยจะหวาน ก็เลยขโมยกลับรังไป แต่ว่าจริงๆแล้วอะมันคือเมือก เมือกหรือเปล่า ที่นางชอบกินน่ะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นน่ะมดตัวอื่นๆน่ะก็ต้องแบกเมล็ดในฝักเนี้ยออกไปกันหมดแล้วถูกไหม ถ้ามันอร่อยขนาดนั้นน่ะ เพื่อนๆคิดอย่างนั้นปะ มีใครมีประสบการณ์เคยโดนมดบุกบ้างไหมคะ ไหนลองมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยสิว่าจริงๆแล้วอะมดอะนางกิน เมล็ดในฝักของยิมโน หรือว่านางกินน้ำเมือกๆที่อยู่ในฝักของยิมโน
ก็เพื่อที่จะให้รู้คำตอบนะคะ เดี๋ยวเราอ่ะก็จะวางฝักอันนี้นะคะ ทิ้งไว้เลยนะ เป็นการสังเวย ดีป่ะ <laughs> สัก 2-3 วันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เมล็ดในฝักนี้เนี่ยมันยังเหลืออยู่ไหมนะคะ เพื่อนๆ เนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะวางไว้ที่ขอบกระถางอันนี้นะคะ แล้วก็ อีก 2-3 วันมาติดตามผลกันค่ะ
เพื่อนๆคะแล้วหลังจากที่เราสังเวยฝักไปนะคะฝักนี้แล้ววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าน้องมดได้เอาเมล็ดในนี้ไปเพิ่มอีกหรือเปล่าค่ะ เฮ้ย ดีแล้ววันนี้มดก็มากินฝักนี้นะเพื่อนๆ โอ้ยมดนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะ <laughs> เนี่ยมดมากินฝักนี้แล้วนะคะที่นางร่วงๆไว้ที่พื้นเนี่ยค่ะ ดู โอ้ยปวดหัว นี่นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานที่ มดได้เหลือไว้ให้เรานะคะในว่าฝักที่เราได้สังเวยไป เฮ้ย เพื่อนๆเอาจริงมันก็ไม่ค่อยเหลือเมล็ดในฝักนี้เท่าไหร่เลยนะคะ หรือว่ามดเป็นคนขโมยเมล็ดไปจริงๆอะ เนี่ยดูดิ เหลือเมล็ดในฝักนี้นิดเดียวเองนะคะ เนี่ย แต่ว่าเพื่อนๆก็เห็นใช่ปะว่านางไม่ได้แบกเมล็ดออกจากฝักไปอะ หรือว่ามีตัวอื่นมากินหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยเหลือเมล็ดในฝักอยู่แค่นี้เองนะคะ เนี่ย เราไม่ได้มาดูหลายวันด้วยนะคะไม่รู้ว่าแบบ ใช่หมดหรือเปล่าสรุปอะ เนี่ยเพื่อนๆมันมีเม็ดอยู่ไม่ถึงแบบ10เมล็ดเลยนะคะในเนี้ย โอ้แปลกจัง ไหนใครเคยรู้ไหมอะมาเม้นบอกกันหน่อยดิว่าสรุปแล้วอะมดอะนางแบกเมล็ดกลับไปที่รังของน้องด้วยไหมคะ หรือว่า จริงๆแล้วตัวอื่นมากินหรือว่ายังไง แต่สรุปเลยนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คือถ้าฝักยิมโนของเพื่อนๆสุกแล้วนะคะ แนะนำให้รีบเก็บอะดีที่สุด เพราะว่าไม่ว่ามดหรือหนูหรือตัวจิ้งเหลนอะไรนะคะมันก็มากินไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าแบบพบเห็นว่าฝักสุกแล้วนะคะก็ รีบ รีบด่วนเลย ก็รีบๆเลยนะคะรีบๆเก็บไปมันก็จะรอดจากเงื้อมือของคนที่มาแอบขโมยเมล็ดยิมโนของเรานะคะ เนี่ยเพื่อนๆดูดิมีแบบเมล็ดอยู่น้อยมากเลยนะคะในนี้อ่ะ เนี่ยไม่รู้ในคลิปเห็นหรือเปล่า เนี่ยค่ะมีน้อยมากเลยนะถ้าเทียบกับในฝักปกตินะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สรุปได้แล้วนะคะว่ามดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เมล็ดในฝักของยิมโนหายไปแน่นอนแต่ว่า จะหายไปเยอะหรือว่าจะหายไปน้อยเนี่ยเราก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีตัวอื่นมาแอบกินด้วยหรือเปล่ามาขอแจมด้วยหรือเปล่านะคะเราก็ไม่รู้เนาะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีประสบการณ์ว่าเคยโดนมดขโมยเมล็ดยิมโนแล้วก็มาเม้นบอกเล่ากันได้นะคะว่าเคยเจอสถานการณ์แบบไหนกันบ้างค่ะ แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้ดีๆจาก DDT ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย